วันนี้ก็เจอช่างเอ็กซ์ครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
น้องช่างแอร์อยู่ใกล้ๆแถวบ้านผมแหละเขาอยู่คลองสองผมอยู่คลองสาม
ครับ
โอเคก็มาเจอกันโดยบังเอิญโอเคก็เอฟ
โลกกลมโลกกลม
ซี เอฟ ซี เอฟ ซี ด้วยกันโอเคครับ
ครับผม
โอเคสวัสดีครับช่างเอ็กซ์ครับผม
ครับครับ
โอเคเดี๋ยวผมทำงานก่อนช่างเอ็กซ์
ครับผมไม่รบกวนแล้วครับครับสวัสดี
โอเคครับ ส่วนตัวเนี้ยเราเช็ครั่วผมก็เอาน้ำใส่กระบะ แล้วก็เอาไนโตรเจนอัดเช็ครั่ว แล้วเช็ครั่วเสร็จปุ๊บผมก็ล้างคอยล์เย็นเขาใหม่เลย คือก็ล้างเลยไหนๆลื้อลงมากันก็ตัดล้างเขาไปเลย แล้วก็อุดรอยรั่วซะ งานซ่อมรั่วก็ต้องเตรียมไนโตรเจนอย่างเงี้ยอันนี้มันจริงมันถังออกซิเจนแหละแต่เปลี่ยนหัว คือมีเพื่อนช่างต่างจังหวัดถามว่าพี่ร้านที่นู่นเขาไม่รับทำแสดงว่าร้านที่นู่นแม่งไม่เก่ง ร้านของสามร้านในรัศมีออกซิเจนของปากของสามบ้านผมอะ เขารับโมหมดอะอืมซื้อหัวเขาแล้วก็ใส่ให้พร้อมเลยแล้วก็เติมลมร้านเขาด้วยแต่ถ้าทำจากที่อื่นเขาไม่เติมเขากลัวมัน มันรั่วมันอะไรแต่ร้านเขาก็มีขายเลย
เคยเคยเคยถามอยู่ครับ
อืม
เรื่องเนี้ยเขาเขาไม่กล้าทำให้
ใช่ อืมแต่ถ้าเป็นร้านรัศมีอ่ะสนิทกับเจ้าของร้านคุยถูกคอกัน แกรับโมหมดอ่ะ <laughs> พอเจอหน้าไอ้มอนปุ๊บแกรับโมหมดอ่ะอืม อืมก็โอเคนี่ก็เช็ครั่วก็เตรียมน้ำยาล้างคอยเตรียมชุดเชื่อมเตรียมปั๊มมีคนถามเยอะใช้ปั๊มอะไรอ๋อผมใช้ปั๊มซินโซโน่ครับผมซื้อแม่งมาสองตัวเลย อืมแล้วก็ถังนอก้าเนี่ยมันจะกันน้ำยาเคมีได้ดีมากเลย O-ring ไม่เสียอะไรไม่เสีย โอเคก็เปิดน้ำให้เต็มกระบะอย่างเงี้ยเพื่อจะจุ่มน้ำหารอยรั่วแล้วก็ล้างให้ลูกค้าหมดเลยตีไอไอมึงจับให้มันเลย อ่าตัวนี้เป็นมอเตอร์สนามแม่เหล็กนะ ล้างต้องระวังนะตัวไดกินสนามแม่เหล็กเนี่ยล้างทุกครั้งต้องถอดมอเตอร์ออกเลย มันเปราะบางมากไอ้นะไอ้มึงจับอย่างนี้ดิ
เข้าลองอะไรไปเนี่ย
เออกูไม่รู้เหมือนกัน
มันไม่แน่นแน่เลย
ไม่แน่น โอเคช่าง
เตยออกเลย
ช่าง ช่างรู้จักดัดแปลงโอเคเนี่ยถอดได้แล้วฟินคอยเนี่ย ให้ไอ้เต้ยจับเลย อันนี้ฟินคอยก็ยับยับนะก็สกปรกอย่าไปจับฟินคอยงั้นเดี๋ยวฟินคอยกูล้มมึงจับตรงฝั่งพลาสติกเด้
อืมมันจากพลาสติกแล้ว
อ่ะเนี่ยเห็นไหม เวลาล้างแอร์แล้วไม่ถอดโพรงกระรอกคุณคุณเห็นไหม มันล้างเนี่ยมันเข้าไม่ถึงเนี่ยข้างในเห็นไหมมันก็จะเป็นคราบ
ไอ้น็อตที่กูให้มึงบาทแล้ว
อ่าช่างไม่ถอดโพรงกระรอกผมบอกเลยล้างไดกินตัวนี้นะไม่ถอดโพรงกระรอก
มึงไม่ได้ให้กูนะ
คุณสุ่มเสี่ยงที่จะเสียเงิน พันห้า